สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้มาอยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ
อุ้ย
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Jeep Obby
จี๊ปออฟบี้โอ้นี่เรามีรถให้เราขับด้วย
ใช่มีรถเป็นของตัวเองอ่ะอุ้ยพี่เอกพี่ฝนอยากได้สีชมพูอ่ะ
อ้าวเพื่อนกระโดดขึ้นไปแล้ว
โอ้ ยอยากได้สีชมพูอ่ะ มีคันอื่นไหมอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
อุ้ยไม่มีแล้วว่าจะเอาสีชมพูอ่ะ
พี่เอก พี่เอกขึ้นสีน้ำเงินแล้ว
โอ้ไม่มีแล้วว่า
เอามันไปของใครของมันเหรอ
ใช่ของใครของมันนะดิแต่ว่า
นี่ไงมาแล้วนี่ไง
ได้เหรอเฮ้ยสีชมพูได้เหรอจริงเหรอจริงเหรอเฮ้ยได้แล้ว
นี่ไงนี่ไง พร้อมยังพร้อมยังทุกคนแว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 
ได้แล้วได้แล้ว
นโอ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องขับรถไปเหรอ
เออพี่เอกว่ามันน่าจะสนุกดีนะเอ้ย
เฮ้ยมันน่ารักอะ
<laughs> เอ้ย ทำไงอ่ะพี่ฝนพี่เอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เอกตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันต้องโอ้ โอ้ my god โอ้ my god ตกลงไปเลยอะ
เอาคันนี้ไปแล้วกัน
เดี๋ยวใหม่เอาใหม่เอาใหม่มีคันอื่นไหมคันนี้ได้เปล่า
นี่แหละเอ้ยทำไมมันไหล
เฮ้ยคันนี้ไม่ได้อะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะผ่านด่านหนึ่งไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถไม่พอรถไม่พอเดี๋ยวขอคันใหม่
ทำไม ทำไมรถ
โอ้ยฝั่งนี้ไม่ได้เลยอ่ะพี่เอก
รถเหลือนิดเดียว ฝั่งนั้น game pass หมดเลย
ใช่เป็น game pass หมดเลยได้แต่แบบคันฝั่งนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวฝนพี่ฝนไปก่อนนะ
อ่ะไปก่อนเลยไปก่อนเลย
โอเค ต้องซิ่งต้องซิ่งโอ้โอ้
อ่าเพื่อนเอาสีแดงมาเดี๋ยวพี่เอาสีอื่น
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล
นี้
ว่ วู้ฮู้
ตั้งหลักดีๆนะ
โอ้โห
ได้ไหมผ่านไหม
ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
นี่พี่เอกว่ามันต้องตั้งลำให้ตรงๆ
เออมันต้องตั้งลำอ่ะเดี๋ยวขอรถคันใหม่ก่อนโอเค
แล้วก็แล้วก็ไปเลยใช่ไหม
แล้วก็ไปเลยแล้วก็ไปเลยอ้าวรถหาย
ไปเลยใช่ไหม เฮ้ย เฮ้
รถหายเฉยโอเค
ย X
มาแล้ว
กด X ทำอะไรอ่ะ
สตาร์ท
อ้าวพี่ฝนพี่เอกไปต่อ
ไปแล้วเหรอ
<laughs> ไปไม่ได้ เพื่อนชนอยู่นี่ต้องถอยหลัง
โอ้ยไม่ได้อ่ะพี่เอก
แล้วก็วิ่งไปใหม่เฮ้ยจำ
เฮ้ยมันหล่นนะ
<laughs> ต้องทีเดียวเลย
เออแบบต้องทีเดียวอ่ะแล้วแบบกด X ไม่ได้เหรอกด
โอ้สุดยอดกด
X คืออะไรอ่ะพี่เอก
X ไม่รู้เหมือนกัน X ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงฮึบพี่ฝนขับรถให้มันดีๆหน่อยดิโอ้โหขับรถทีไรเป็นแบบนี้ทุกทีโอ้สายสาย
นี่พี่เอกจะ พี่เอกจะไปเลยได้ทีเดียวพี่เอกจะไปเลยได้ทีเดียวโอ้โหมันมันจมล้อหลุด
สายไป ได้แล้ว เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนได้แล้วไปแล้วโอ้โหข้างหน้าเป็นไรอ่ะข้างหน้าเป็นไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวซูมซูมก่อน มาแล้วโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้โดนถอยมา
โอ้โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ my god
เดี๋ยวรอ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 อ้ารถมาแล้ว
เฮ้ยมันเป็นทางไอ้เนี่ย
กด X ทำไมอ่ะ กด X to flip
ฮึบอือหือโอเคขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบังคับล้อดีๆอ่ะพี่เอก
เขาบอกว่าให้สโลว์อ่ะ
ใช่ใช่ต้องค่อยๆไปนี่นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พี่ฝนไปได้แล้ว
ได้แล้วไปแล้วพี่ฝนข้ามมาแล้ว นี่ดูดิโหอย่างเท่เลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ อย่างเท่มากเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะดูดิ
สุดยอดสุดยอด จี๊บจี๊บจี๊บ
โหขับจี๊ปมาแล้วเอกเร็ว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 ฝนคอย
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรข้างหน้า
ข้างหน้าเป็นสะพานข้างล่างเป็นลาวาขับมาดีๆ
กำลังไปอยู่เดี๋ยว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 เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาแล้ว มาแล้วโอ้โหโอ้โห เจอลูกระนาด
แล้วทำไมต้องมาวิ่งบนนี้ด้วยนี่
เจอลูกระนาด
เดี๋ยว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 ่
นี
ใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะทุกคนใจเย็นไปแล้วไปแล้ว
ต้องขับ
มี save
ขับไปพร้อมอันเนี้ย
มี save mode ไหม
แล้วแล้วโอ๊ะ
มี save ไหมมี
โอ๊ยได้ได้โอ๊
save ไหม มี save ไหมมี
ย
save ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฮึบ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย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 โอ้ยนิดเดียวเนี่ย
รอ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 
ได้อยู่ได้อยู่พี่เอกพี่ฝนได้อยู่
รอชนชนอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้
ชนชนก็ไม่ได้ด้วยชนก็ไม่ได้ด้วย
เอ้ ย
ไปดิไปดิไปดิพี่ฝนไปไปเออ
โอ้ยรอด รอดโอ้ยรอดเฉยเลยอ่ะโอ้พี่เอกดูดิโอ้ยอย่างเท่เลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โหจะผ่านไหมเนี่ย
โอ้โหไปเออเฮ้ยเฮ้ย
ต้องลงไปตรงๆก่อน
มาแล้ว
พอถึงตรงนี้ก็เอาเลย เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบไป ดีนะพี่เอกถอยหลังทัน
โอ้พี่เอกมันกลับมาเริ่มต้นใหม่เลยอ่ะ
เอาเหรอ เดี๋ยวพี่เอกกลับรถก่อน
โอ้โห กลับมาเริ่มต้นใหม่เฉยโอเคไปไม่ทันเพื่อน
พี่เอกกลับรถก่อนนี่นี่นี่เอ้ย
เอาคันสีแดง
เฮ้ยแล้วพี่เอกก็แบบมาจอดตรงนี้แล้วอะ game pass จี๊ป
เกมพาร์แล้วเหรออะไรอ่ะพี่เอกข้ามไปแล้วเหรอ
แล้วมันคืออะไรอะแล้วแล้วพี่เอกต้องไปยังไงอะตรงนี้
ข้ามไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ข้ามอะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
คืออะไรอะอันนี้คืออะไรอะ
โอ้ย โห
อ๋อ ตรงนี้คือจุด save ใช่ไหม
จุด save เหรอโอ้โหพี่เอกพี่ฝนนิดเดียวเองอะเมื่อกี้
อืม save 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 ก่อน
เซ็งเซ็งเซ็งเอาใหม่เอาใหม่
ไปไปไปรถคันสีแดงอืมนี่ drift drift มาแล้วอย่างนี้ทำไงเนี่ย
ดูดิโอ้โห save แล้วว่ะพี่เอก save แล้วว่ะ
เราต้องค่อยๆไปใช่ไหม ตุกตักตุกตักอืม
จึ๊บอืออือ
ทุกคนทุกคนตึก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 
พี่เอก save แล้วว่ะรอเดี๋ยว
ฮะ
รอไม่วันเดียวโอ้ขึ้นไม่ไปเลยอะ
เอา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 พี่เอกขึ้นไม่ได้
ฮึบ
โอ้ติดล้อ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 ติดทำไงดี
อือ อันนี้ต้องค่อยๆไป
อืม
เฮ้ยมันจะหักไหมอะมันจะหักไหมเฮ้ยพี่เอก
ไหน
เฮ้ยมันไม่ไปอะโอ้ my god โอ้ my god ตก เฮ้อเอาใหม่
มายังมายัง
มาไม่ได้อะดิ
โอ้โหนี่พี่เอกรออยู่เนี่ย
โอ้โหพี่เอกรอนานแล้วนะ
เอาเลย
ไป
เบรกเบรกเบรก ไป save ทางขวาไป save ทางขวา เห็นพี่เอกยังเห็นพี่เอกยัง
อะไรแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยว
อ้าวพี่เอกกระโดดออกไปพี่เอกตายเฉยเลย
โอเค โอเค save save ไม่เขาเขาซองสองรถเขาซอง save แล้ว save แล้วแล้วไงต่อ
อ้าว save แล้วก็ไปกัน
ไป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 
อืมมานี่มานี่มานี่
แล้วมันได้รถคันแดงมา
ก็ยังรถคันเดิมมาแหละ
เออ
โอ้เฮ้ยหล่นหล่นหล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออมันได้สีแดงเอ้ยว่าได้ได้ได้โอ้
มาดิมาเร็ว
กำลังไปเฮ้ยเฮ้ย
ยึกยักยึกยักอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้งหลักก่อน
เฮ้ยขึ้นไม่ได้พี่ฝนต้องถอย
เออตั้งหลักก่อน ไปแล้ว
เฮ้ยยุบปะ
ปืดปืดโอ้ยมันไม่ไปแลนแลนไม่ไม่พอไม่พอ
จมจม เรียกว่าเรา
ปืดเอ้ยมันไม่พอ
เราคงจะต้องไอ้นี่ขึ้นแบบตรงๆทีเดียวอ่ะพี่เอกว่านะ
เฮ้ยมันไม่พอ เออมันไม่พอเดี๋ยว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 
พี่เอกไปขึ้นทางนี้ดีกว่า
เออ เออเออเฮ้ยมันไม่ได้อ่ะ X ก็ไม่ได้อ่ะตอนนี้คือ X ตั้งลำก็ไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้แล้วอ่ะ
ไงมันอยู่ข้างล่างอะเหรอ
เออมันหล่น โอ้โห
โอ้โหเสียง
เสียงดังบู๊เลยอ่ะเอารถใหม่เอารถใหม่โอเคได้คันนี้คันเดียวเลยอ่ะ
ได้เหลืองได้เหลือง
เออได้เหลืองได้เหลืองมา
เหลืองสะอืด
แป๊บนึงแป๊บนึง
อืดพี่เอกขึ้นไปแล้วแล้วก็ลงมาอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้ ต้องตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักใหม่ เฮ้ยนี่ โอ้ยมันต้องเลี้ยวอีกทางอ่ะพี่เอกมันโอ้มันเล่นยากเหมือนกันนะ
ใช่คึบคึบคึบมันมันมันล่นมันล่นมันล่น มันล่นมันล่นพอกระโดดลงมาแล้วกด
คือมันเล่นยาก
X ได้ไหม
คือมันไม่ได้ง่ายนะเนี่ยคือมันไม่ได้ง่ายนะจริง
อ้าวรถหายงั้นพี่เอกวิ่งไปเลยแล้วกัน พี่ฝนพี่เอกรถหายอ่ะ
แล้วมันไม่ได้เอารถไปไม่ได้เหรอ
ไม่รู้พี่เอกก็ก็กระโดดขึ้นมาแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
เอาแล้ว
ได้ไหม
ไม่รู้พี่เอกก็วิ่งมาเนี่ยแต่พี่เอกไม่ได้ขับรถ
เอาแล้ววิ่ง เอาไม่ได้ขับรถก็ได้เหรอ
ไม่รู้พี่เอกก็วิ่งมาเนี่ย
เฮ้ยพี่เอกเดี๋ยวมันต้องมีที่กระโดดแหลมเปล่า
ไม่รู้ดิแล้วมันจะกระโดดถึงไหมอ่ะ
ไม่รู้ดิ
อืมขาย game pass ล้วนๆน่ะ
ได้ไหม
พี่เอกกำลังวิ่งไปอยู่นะ โหไม่รอดอ่ะ
โอ้มันยากมันยากเออมันต้องมีแบบกระโดดแหลมขึ้นไปว้าว
นี่ไง มันมีจุดกระโดดแน่เลย
นี่ไงมันไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้
เอาพี่ฝนเฮ้ยมันไม่มีจุดกระโดด
อะไร เอาจริง
ไม่มีจริงๆนี่ไงเฮ้ยมี
เอาจริงดิ
game pass มีให้ save
เอาจริงไปแล้ว โอเค
อย่าไปบอกน้องๆกันนะ
เฮ้ยไม่บอกไม่บอกทางไหนเนี่ยทางไหนอ๋อตรงนู้นเหรอเฮ้ยมันหล่นน่ะอ๋อมันต้องเข้าไปในอุโมงค์เหรอ
เข้าในอุโมงค์ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่เอก save ก่อนพี่เอก
ไม่เอารถไปแล้ว
save ก่อน ง่ายดีง่ายดี
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปวิ่งไป
โอ้ตรงนี้มีหนามด้วยอ่ะ
โอ้ยมันวิ่งไปได้ก็ไม่บอกเฮ้ยตาย
เออมีหนามอ่ะใจเย็น
เฮ้ยมันไม่ให้ไปพี่เอก
พี่เอกไปได้อยู่นะเมื่อกี้ยังวิ่งมากันได้อยู่เลย
เอาพี่เอกไปได้เหรอ เออของพี่ฝนมันไม่ให้ไปว่ะ
เฮ้ยพี่ฝน
ฮะ
ล้อพี่เอกหลุด <laughs> เฮ้ยล้อหลุดเฉย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนยังไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะมันไม่ให้พี่ฝนไป
โอ้โหพี่เอกโดนไอเนี่ยล้อหลุดเลยอ่ะ อ๋อเราต้องวิ่งไปบนนี้เหรอ ตายเลยมันไม่มีรถไม่ได้
ใช่มันไม่มีรถไม่ได้ แล้วพี่เอกไปได้ไงอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยดูดิตายเห็นไหม มันไม่มีรถไม่ได้แล้วสงสัยบั๊ก
น่าจะบั๊กเมื่อกี้เนาะ
เออน่าจะบั๊ก
ก็ขอบคุณที่บั๊กให้นะครับ
อะ อะไรของพี่เอกทำไมไปเร็วอ่ะพี่ฝนนะคราวเนี้ย
มาเร็ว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  ไม่รู้เหมือนกันมันมันเป็น
เฮ้ยรถหมดอ๋อนึกว่าตกใจ
รถ รถหมด รถหมด รถหมดรอรอเฮ้ย
ตกใจ นึกว่ารถ
ล้อหาย โห จะไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวแบบมันหนีนี่ไหม กด X ไม่ได้แล้วอ่ะพี่ฝนอ่ะ เฮ้ยมีล้ออะไรอ่ะแต่ว่าใช้ไม่ได้อ่ะ
พี่ฝนยังไม่ผ่านตรงนี้เลยพี่เอกโห
ทำไงดีอ่ะแล้วพี่เอกจะไปไงอ่ะพี่เอกไปขอบขอบได้ไหม วิ่งเลาะขอบไปได้ไหมตาย โอ้โหใจร้ายอ่ะมาดีมามาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าไปบอกใครเขา อย่าไปบอกใครเขาโอ
ไปแล้วอืม
เคเดี๋ยวรอรถก่อนรอรถก่อน เอ้ยรถไม่มีแล้วว่า เด็กมันมีคันเดียวหรอ
มีสองคันดินี่มีล้อยางอยู่
เนี่ยมีคันเดียวอ๋อนี่ไงได้แล้วโอเคกำลังขึ้นไป
วู้ โอ้โหรถพี่เอกไม่มีล้อเดี๋ยวยังวิ่งได้อีกเหรอเนี่ยโอ้โหโหดมากอ่ะ
ไป โอ้มันโดนเกี่ยวเหรอ
ใช่มันโดนเกียร์
ล้อแตกเหรอยางแตกเหรอ
ยางแตกเมื่อไหร่เดี๋ยวรถดูรถพี่เอกดิ
ปึ๊บ
โอ้ยหล่น
เฮ้ยยางนี่ไงโอ้นี่ไงเหมือนกันเลย
มันไปทางอื่นได้ไหม
ยางแตกเหมือนกันเลยโดนหนามเกี่ยว ปึ๊บโอเค อุ้ยมันต้อง
ยางหลุดแบบลอยไปข้างหน้า
โหมันต้องลอดไอ้นี่ไปเหรอ ข้างล่างเป็นลาวาด้วย
วุ้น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 
รอบเดียวปื๊ดเลยนี่นี่ไปแล้ว
อย่าอย่าไปโดนโอ้โหเรียบร้อยหนึ่งข้าง
โห ทางลูกลังด้วยโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
เฮ้ยทำไมโดนน่ะพี่เอกไม่เข้าใจอ่ะทำไมมันถึงแตกอ่ะ
โห ก็โดนแบบพวกหนามไง
โอ้แล้วพี่ฝนรอดไปได้ไงอ่ะ
โอ้ขึ้นไม่ได้อ่ะล้อไม่มีอ่ะขึ้นไม่ได้ ดูดิ ล้อไม่มีขึ้นไม่ได้พี่เอก
ทำไงดีอ่ะ
ตั้งลำใหม่ ปึ๊บนี่ดิฟ
เฮ้ย
ยากมาก อึ๊บอืมขึ้นมาแล้ว แล้วก็หมุนหมุน หมุนล้อหมุนหมุนหมุน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาพร้อมกับความแข็งแรง
หมุนไปไป
ของรถจี๊ป
ไปไปนี่นี่ ไปแล้วโอ้โหข้างหน้า
พี่แกแบบเลาะเลาะขอบขอบอ่ะเฮ้ย อ๋อมาแบบนี้ก็ได้
โอ้มันหนืดมันหนืด ไปแล้วโอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เย้เย้เย้ อุ้ยข้างหน้าเป็นอะไรอะ
มาแล้วนะทุกคนมาแล้วนะทุกคน
เปียกข้างหน้ามันเป็นอะไรไม่รู้ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะพี่ฝน
ฮะ
อันนี้คืออะไร
ข้ามมาได้เลยไม่เป็นไรเมื่อกี้พี่ฝนข้ามมาแล้วเมื่อกี้หลบหลบเอา
วุบ วุบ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 
ว้า เออ เฮ้ยดูดิขึ้นได้เลยตอนแรกนึกว่าขึ้นไม่ได้
อันนี้คือขึ้นอะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนกับยางมะตอยอะไรประมาณนั้นน่ะขึ้นได้ขึ้นได้
อันนี้เหรอ วุ้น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 เดี๋ยวพี่เอกชิดซ้ายก่อนชิดอืม
ต้องหลบก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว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  นี่ไปแล้ว
อึ๊บ
แล้วยางมาต่อยทำอะไรได้เนี่ย
โอ้โดนแล้วอะล้อไปแล้วอะล้อหาย
ชิดชิดเสาเลยพี่เอกก็ชิดเสามา
เออชิดเสาเหมือนกันเนี่ยหายไปแล้วล้อโอ้โหล้อหลุดเฮ้ยโอ้โหไม่ได้แล้วอะล้อหาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอืมเฮ้ยเกือบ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 
เฮ้ย
ล้อมันลอยไปเลย
เปียกด้วย
เอ้ยทำไมอันนี้หล่นนะ
ไม่รู้
พี่เอกไปทางซ้ายแล้วมันก็หล่นน่ะ
เฮ้ยหล่นแน่เลยอะโอ้หล่นจริงด้วย
มาแล้วพี่เอกมาแล้วอืมอืม
โอเคเดี๋ยวเราลองไปทางนี้ดูอ๋อเอือตายเฮ้ยตายอะ
นี่นี่พี่ฝนพี่เอกใช้อย่างเงี้ยเอาหน้าไถๆเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็หักแหม
เออถ่ายถ่ายเอา
เข้าไปชนเสาอ่ะยอม
ไอ้แมปนี้ดูท่าเราจะแบบเล่นนานมากเลยเนี่ย
ยอมชนเสา
ใช่ใช่ต้องชนเสาเอาแล้วก็อย่าไปชนไอ้หนามหนามใช่ไหม
เออแล้วก็แบบ แถแถวอ่า เริ่มรู้แนวเริ่มรู้แนวอื
นี่ นี่
ม เกือบไปเกือบไป รถมันส่ายอ่ะแบบ
มันเป็นโฟร์วิวไงใช่ไหม
มันโฟร์วิวอะไรเราพื้นเรียบๆมันไม่น่าจะถลายอย่างนั้นเอาหัวทิ่ม
เฮ้ยมันหักไม่ได้
เพียงมาชนเสาก่อนเลย
มาแล้วอึ๊บไปแล้วโอเค
อ่า งั้นเอ่อพี่เอกไปทางขวาแล้วกันไปทางซ้ายแล้วมันมีปัญหา
ลงไป
เราไปทางขวากันดีไหม
บืดนี่โอเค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 โอ้โอ้โอ้
เอ้ยโอ้โหไปทางขวาไม่ได้มันต้องไปทางซ้ายก่อนสองล็อกโอ้โหโดนหลอก
โอ้
โห obby ซ้อน obby
โอ้ยพี่เอกพี่ฝนขึ้นไม่ได้อ่ะ
ทำไมอะ
มันติดอ่ะ
เป็นไรอะ
ตั้งล้อไม่ไปอ่ะดูดิ
อยู่ไหนเนี่ย
ตั้งล้อไม่ไปอ่ะโอ้ my god
กด X ได้ไหมกด X ได้ไหม
ไม่ได้เลยอ่ะ
เอารถคันนี้ไปชนได้ไหม
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ เออ
เอ้ยโหล้อหายไปข้างแล้วอะทำไงดี
โหยากคราวนี้ยากมากขอบอก
ทำไงดีทุกคน อ้าวหายอย่างละข้าง <laughs> หายอย่างละข้าง เอาไปจนได้อะไปสิไปสิไปไป ไปเลยทุกคนไปเลยเรามีล้อเดียว มันไหนบอกโฟร์วิว อือหือขึ้นไม่ได้แล้ว
โอ้มันโดนเกี่ยวแน่นอนเลย โดนเกี่ยวไหมโอ้ไม่โดนโอ้โดนแล้วว่ะ
โห ล้อไม่มี ล้อไม่มี
โดนเกี่ยวอ่ะโดนล้อไปแล้วว่ะโหสองข้างเลยอ่ะไปไม่ได้เลยอ่ะ
เออพี่เอก พี่เอกไม่มีล้อพี่เอกก็เลยตายเลยแต่ว่า
ไปไม่ได้อ่ะแต่มันวิ่งได้อ่ะ
พี่เอกยังวิ่งได้อยู่นะ
เอาพี่เอกข้ามตรงนั้นไปได้แล้วมันวิ่งได้เลยใช่ปะล่ะ
เออ แล้วพี่เอกก็วิ่งมาตรงนี้นะ
แต่พี่ฝนข้ามไปไม่ได้ไงพี่เอก
แล้วพี่เอกก็วิ่งมาตรงนี้นะ
แต่ตรงนั้นข้างหน้ามันมีลาวานะ
ใช่แต่ลาวาไม่แน่ใจไง
ต้องดูก่อน
เราโดดไปบนก้อนหินก่อนดิเฮ้ยไม่ตาย
ได้ไหม ไม่ตายเหรอ
เออพี่เอกจำได้ว่า
มีได้ไหมด้านหน้าข้างหน้าได้ไหม
มาทางซ้ายสองล็อกแล้วก็ไปทางขวาดีดีดีเอ๊
ได้ไหมได้ไหม
ตกลงเกมมันตกลงให้เราโฟร์วิวหรือให้เราวิ่งเนี่ย
ได้เหรอ
เอ้าตายพี่ฝนโห
ตายตรงไหน
มันไปดักไว้ข้างหน้าอีกที่หนึ่งนะ
อึ๊บโอ้ยล้อโดนเกี่ยวไปแล้วว่าโอ้โหไม่ได้อ่ะ
ปวดหัวมาก
ล้อโดนเกี่ยวว่า ตกลงยังไง
สุดยอด
มันไปดักทาง
ต้องต้องเอารถไปเท่านั้น
ข้างหน้าเหรอ
โอ้ยใจเย็น โอ้พุ่งปึ๊ดมาเลย ใจเย็นดิพี่ฝนใจเย็นดิ
เริ่มปวดหัวแล้วเนี่ย
เอ้ยล้อหาย
เอออย่าระวังแบบห้ามให้ล้อหายเลยอะสองข้างก็ไป้ไม่ได้แล้วอะ
โอ ตายนี่ฆ่าฆ่าตัวตาย <laughs> แล้วมาเอารถคันใหม่ โหเล่นยากมากๆ
เอาได้ได้ได้เฉยแต่ว่ามันมาติดตรงนี้อีกแล้วอะอ้าวดูดิล้อหายไปข้างนึงไปเกี่ยวอะไรเนี่ย
โอ้พี่กำลังมาพี่กำลังมา
พี่ฝนเลี้ยงดีๆนะเลี้ยงดีๆค่อยๆไปก็ได
ปึ๊บ้
ค่อยๆไปโอเคพี่ฝนเก่งมากเลยเอาละพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนกำลังไปละ
มาแล้วพี่ฝนมาแล้วล้อหายไปข้างนึงแต่พี่เอกมาแล้วเอ้ย
ใช่ มาแล้วเหมือนกัน มาแล้วเหมือนกัน
มาแล้ว ถึงล้อจะล้อจะเหลือสามข้าง
ตรงนี้ ใช่ใช่ใช่
แต่เราก็มา
เราต้องไปข้างนี้เราต้องแถแถไปข้างนี้
แล้วมันเอาไอ้ล้ออะไรนี่มาใช้ไม่ได้
เราต้องไปล้อข้างนี้แถแถไปข้างนี้
เฮ้ยพี่เอกขึ้นไม่ไหวอ่ะ
ไม่อึ๊บโอ้ยไม่ได้ ติด ฮึบไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวอะไรแล้วโอเค
เฮ้ยมาแล้วครับปุ๊บปุ๊บปับปุ๊บปับ
มาแล้วโอ้ยโอ้โหพี่เอกมันหลอกเหรอ
ได้ ใช่มันหลอกอันสุดท้ายต้องไปซ้ายสองขวาหนึ่ง
โหอุตส่าห์ ซ้ายสองขวาหนึ่งนะ
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้พี่เอกมีล้อแค่สามล้อแต่พี่เอกมาแล้ว ซ้ายสองขวาหนึ่งมา
แล้วก็ไม่บอกเรา
บอกแล้ว ซ้ายนี่นี่ ใครเป็นคนสร้างแบบเนี่ย
ล้อหายไปแล้วข้างนึง
ดึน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 มาแล้วมาแล้วโอ้ทุกคน เป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากคือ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 คักคัก
โอเค โอ้โอ้
โอ
สาย้ สายเป็นงูเลยตอนเนี้ย
พี่ฝนหูอะไรเนี่ย บ้าไปแล้วโอ้แมป
ปึ๊บโอเค นี่โอ้ดิฟได้ดิฟได้
โอ้พี่เอกทำอะไรไม่ได้แล้วต้องโดดลงจากรถอ่ะถ้ารถไม่สมประกอบมันไปต่อไม่ได้ใช่
ปึ้ง จริงเหรอเออเออ
ตอนนี้พี่เอกมาถึงสะพานไม้แล้วแต่พี่เอกไม่รู้ว่าจะไปต่อได้ไหมนะแต่บนสะพานไม้พี่เอกกระโดดได้นะ
โอ้ โอ้
แล้วก็จุด save อยู่ข้างหน้าแล้วพี่เอกจะข้ามตรงนี้ยังไงอ่ะ โหตรงนี้แบบ
ซ้ายนะซ้ายสองนะ
ตาย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกพี่ฝนกำลังไป โอเคซ้ายสอง
นั่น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 
เว้ยรถไม่สมประกอบเลยดูดิกระดึกกระดึกกระดึกอะแล้วก็ขวาใช่ไหม
ขวาหนึ่ง
อือหือยาก เพราะว่ารถมันไม่สมประกอบไงทุกคน
คือถ้ารถสมประกอบมาได้อะเราจะเราจะผ่านได้ทันที
โอ้ ยเฮือ โอ้โห
คือก็
นี่เราเล่นนานมากแล้วเนี่ย
ก็ไม่เคยเล่น obby ที่แบบไม่เคยผ่าน stage ที่สามด้วยความ ความนานระดับนี้เลยนะโหสุดยอดมากเลยอ่ะหนักกว่า Tower of Hell อีกจะบอกให้ มัน control ตัวเองยากมากเลยอ่ะ
โอ้โห
ได้ไหม เป็นไง
ล้อวิ่งนำหน้า
เออล้อมันแซงเราอ่ะ เฮ้ยคราวนี้รอบนี้พี่เอกแบบมาครบ
โอ้
สมประกอบแล้วนี่
ล้อมันแซงพี่ฝนไปอ่ะดูดิ
ต้องเปลี่ยนคัน
เออต้องเปลี่ยนคันจริงอ่ะ
ถ้าล้อแซงแล้วคือจบแล้วทุกอย่าง
จบเลย ไม่เหลือเลยต้องไปเอารถคันเก่าคันใหม่
นี่นี่เลี้ยวเลี้ยวค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงมา
เซ็งเลยเอาแล้วไม่มีใครตามเรามาเลยเหรอ
น่าน่าจะไม่ผ่านด่านหนึ่งกันนะพี่เอกเห็นเลขหนึ่งกันหมดเลย ทำไงโอ้โอ้เกือบไปเกือบไป
โอ้ my god
โอ้ออกตัวเร็วก็ไม่ได้เกือบไป โอ้พี่เอกมาข้ามลูกระนาดได้แล้ว ไอ้ระนาดเนี่ยไม่ใช่ปัญหา ไอ้บนระนาดเนี่ยดิ อืม โหพี่ฝน
ฮะ
สุดยอดอะตรงเนี้ย
เดี๋ยวพี่เอกเดี๋ยวพึ่งแป๊บนึง อุ้ยพี่ฝนข้ามมาได้แบบล้อสมบูรณ์มาก
ครั้งแรกแฮะ
ใช่ล้อแบบสมบูรณ์โอเค โอเค ได้อยู่จอร์ด
เฮ้ยมันไปต่อไม่ได้
เฮ้ยเราไปต่อได้แน่นอนเลยอ่ะคราวเนี้ย
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วโหตอนนี้พี่เอกเก่งมือมากเลย
ฝนอย่าหล่นกันแล้วกัน โฟวิวมากตอนนี้โอ้โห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 ข้างหน้า
เราจะผ่านได้สักกี่ด่านเนี่ย
เฮ้ยข้างหน้าเดี๋ยวนะ มันหนืดมันหนืดมันหนืดจอร์ด
ระวังระวังใจเย็น
มันหนืดมันหนืด
มองมองมองจอตัวเองนู่นดิมอง
โอเค สายสอง เฮ้ยโอ้โหมันสะบัดมันสะบัด
เฮ้ย เดี๋ยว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  X X ขึ้นมา X ขึ้นมา
มีที่ save ยัง
จะถึงแล้วนิดนึงนิดนึงโห ตายกันอย่างนี้ทำยังไงล่ะไปยังไงล่ะคราวนี้ วิ่งขึ้นมาทุกคน โหนี่แบบ
โค้งหักศอกมากเขาบอก
ไป อืมอืมขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาโอ้โหล้อมันติดอยู่อย่างเงี้ยนะ
โอ้พี่เอกพี่ฝนลุ้นมากเลยอะดูดิ โอ้ยผ่านแล้วตรงนี้โอ้ยสุดยอดลูกระนาดมีอะไรไหม
ไม่มีแต่ว่าเลยลูกระนาดไปนี่สุดยอดกว่า
ลูกระนาดลูกระนาด
พี่เอกหล่นแน่เลยอ่ะล้อไม่วิ่งอ่ะ
มา โอ้โห โอ้โหอันนี้สุดยอดจริง
อันนี้คือแบบสุดจริงดูรถพี่เอกอยู่ข้างหน้านะตกอยู่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยข้างหน้าเป็นที่ save อ่ะพี่เอก
ใช่แล้วถ้าเลยตรงนี้ไปไม่ได้ก็เราจะเอารถผ่านไปไม่ได้ไง มันต้องวิ่งกระโดดข้ามไปแค่นิดเดียวอ่ะ แล้วพี่เอกก็ตกลงไป
มันต้องแบบตรงๆอ่ะจริงอ่ะดูดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ หัวยังร้อน
โอเคโหพี่เอกมาไปกันเถอะโอเคเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนคนไหนที่แบบสามารถผ่านด่านไปได้นะแบบจะสุดยอดมากๆเลยและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนนะคะแล้วก็พี่เอกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
<sighs>
subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะโอ้โหเป็น obby ที่แบบหัวร้อน
มันเป็นอะไรที่หืมเครียดมากๆเลย
โอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
ยากยากจริงยากจริงแบบต้องใช้เวลาในการเล่นมาก
<chuckles>